งานส,าสะสมหรือเปลา่าน,นะครับโน่นยาวไปถึงโน่นนะครับบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปอ้อมไปฝั่งโน่นนะครับ <c oughs> ก็จะพยายามพาเดินไปทุทกซอยนะครับนะนแต่ว่าแบตเตอรีร่น้อยนิดนึง <c oughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้เดินซอยไหนแล้วนะนี่บรรยากาศประมาณสักหกโมงกว่าๆนะครับก็คึกคักนะครับคน มาเดินคึกคักมากนะครับหลังจากที่อากาศร้อนแล้วก็ทำท่าจะตกนะแต่ว่าก็รอดมาได้นะวันนี้ไม่ตกแน่นอนนะร,รับประกันเลยเนี่ยนี่รับประกันเลยว่าไม่ตกนะครับขาหนึ่งตัวน่ะพี่แต่พวกของเขาหนุ่มเขาบอกว่าแตกนะมาแช่ข้างบนหน่อยเดียวหมดกันนกมือสอนะครับ เก่าต่างๆนะคันเบ็ดนะเนี่ยมือสองเสื้อผ้าแต่ถ้าเสื้อผ้าเขาอีกฝั่งนู้นนะผมไม่ค่อยได้เดินไปนะครับถ้าเป็นเสื้อผ้านะครับอันนี้เขาดูอะไรกันเดี๋ยวดูก่อนนิดนึงนะครับอ๋อเป็นเก้าอี้นะครับดเ,เดี๋ยวผมพาเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ ก็แนะนําให้มาวันอาทิตย์แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีวันไหนบ้างนะผมเคยบอกไม่คิดเหมือนกันแหละแต่ว่าจําไม่ค่อยได้นะส่วนมากผมจะมาวันอาทิตย์นะครับมาวันอาทิตย์นี่ดีที่สุดแล้วนะครับก็ดูด้วยนะครับวันไหนฝนตกฝนไม่ตกนะครับแม่ค้าก็ขายกันอย่างนี้เลยนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินฝั่งนี้ก่อนท่า,าในใดชอบดูป่านัดนะครับก็ไปดูในคลิปได้นะครับผมก็จะลงป่านัดไว้ด้วยนะครับอาจจะลงเป็นคลิปหลายๆคลิปไว้นะครับเพราะว่า,าบางคลิปก็ลงยาวแล้วไม่ค่อยมีคนดูนะครับต้องลงประมาณสั้นๆน,นะครับเ่องเสียงแนวญี่ปุ่นอย่างนี้นครับ สะสมต่าง,างๆเลยเนี่ยเยอะเลยววต้องไปเดินฝั่งนั้นอีกนิดหนึ่งนะครับเห็นแล้วก็อยากถ่ายรูปนะครับพระเครื่องก็มีนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปในซอยที่ป่านัดขายของนะครับตอนนี้หรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ได้เดินนะครับเดี๋ยวเดินซอยนี้แล้วกันนะครับพาเครื่องก็มีนะเอ้า เดี๋ยวเดินมาถ่ายร้านนี้เขาอ๋อวันดีครับวันนี้เยอะเลืเกินปิดเลยพี่อ๋อเสียงเสียงเยอะใช่ไหมอ๋ออ๋อเยอะเลยใช่ไหมเปิดลั่นเลยเดี๋ยวเดินตลาดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแวะมาเยวมาถ่ายคลิปนิดนึงครับไปไหมยังพี่อ๋อไปแล้วครับหลายหลายร้านแล้วเกินไปหลายที่วันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นร้านเครื่องเสียงแนวรถยนต์นะครับวันนี้เยอะวันนี้หลายร้านมากเลยนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับเป็นลำโพงแนวมือสองนะครับหรือว่าเป็นงาน DIY นะครับก็สามารถมาเลือกซื้อได้ที่นี่นะครับเครื่องมือช่างนะครับอุปกรณ์ปิกนิกอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ,รน,รน,รบนี่ทางน้านีอา่อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับทุกตลาดจะต้องมีนะแต่ว่าตลาดนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะเป็น พวกของเก่าต่างๆนะครับ <400 S 1> เป็นแมววินเทจนะครับพวกนี้นะนี่ครับเขาจะซื้อไปสะสมกันนะครับเพ่าที่รู้นะคือของพวกนี้มันเป็นของที่เก่าแต่มีราคานะครับไม่ใช่ว่าเก่าแล้วเก่าเลยนะครับบางคนเขาซื้อไปเพื่อ,อะสะสมนะครับ นี่ครับงานดี Y ของป่านัดก pues ็อยู on, ่ฝ um ั 2> 2> ่งนั้นนะครับผมนี่เอฟซีป่านัดเพียบเลยเต็มหน้าร้านเลยท่านผู้ชมก็รับชมคลิปได้ทาง youtube ของผมนะครับผมลงเป็นอีกคลิปหนึ่งไว้นะครับอันนี้คลิปถ่ายตลาดนะเพราะว่านัดก็มาตลาดนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันธรรมดาก็จะอยู่ที่ตลาดวันพฤหัสนะครับอยู่ที่ตลาดนัด คองทมตลาดไทยนะครับางานสะสมต่างๆครับตุ๊กตาอ่าญี่ปุ่นนะครับแนวสะสมแนวโมเดลนะนโมเดลญี่ปุ่นนะครับเยอะเลย ดี๋ยวญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวไปเดินซอยนั้นแล้วกันนะครับพราะเครื่องก็มีนะครับก็ขายความศรัทธ,ธานะครับกลุ่มนี้กลุ่มนี้เขาขายความศรัทธ,ธานะครับเป็นงานแกะสลักต่างๆนะงานไม้นะครับอืม ตลาดนี้ทั้งฝั่งโน้นก็จะเป็นตลาดของกินนะครับของกินต่างๆนะครับของอมือสองสินค้าแนวาสะสมก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นตลาดสังกสีวินเทจนะครับวันนี้เดินจนมืดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็ดูกันไปยาวๆนะครับ หลอดไฟ led นะครับหลอดไฟโซล่าเซลล์นะครับที่เป็นแข็งที่มันกล่องอาจจะไม่ค่อยโอเคนะครับก็มาขายถูกนะครับรถจักรยานนะครับแอมเก่าบางบางบางอย่างก,ขาาาก็ขายตามสภาพนะครับก็คือขายตามสภาพนะครับ ตัวก็ขายตามสภาพนะครับบรรยากาศคึกคักมากนะครับฝั่งนี้ผมถ่ายรูปหน่อยเห็นระยะถ่ายนะครับนะครับก็มาเดินได้นะครับวันอาทิตย์วันอาทิตย์ตลาดสังกสีอ่าตำบลเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับค้นหาทาง Google ได้นะครับเนี่ยตุ๊กตาน่ารักท้งนั้นเลยตุ๊กตาดังในญี่ปุ่นนะครับปลาตัดก็มีนะครับ ผมก็จะทําคลิปแนวเดินตลาดมือสองนี้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็รับชมได้นะครับบางตลาดก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับบางตลาดคือต้องบอกท่านผู้ชมว่าผมเดินตลาดนะครับต้องถ่ายหน้าคนนะครับท่านผู้ชมมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่า,า,าผิดพรบอรคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างนะครับก็คือผมเข้าใจนะครับ ผมอาจจะถ่ายติดหน้าท่านผู้ชมนะครับมันจําเป็นนะครับเพราะว่าการรีวิวตลาดก็ต้องถ่ายถ่ายถ่ายติดหน้าคนอยู่แล้วนะครับจะไปปิดหน้าทุกคนคงเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วการทําคลิปก็ไม่ได้ทําให้ท่านผู้ชมเสียหายนะครับต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าโอ้นี่เป็นตุ๊กตาแบบตุ๊กตาสวยนะครับบาทาไ้เลยครับพี่ แนวน่ารักนะครับอันนี้ก็แจ้งท่านผู้ชมนะครับว่าอาารทํทคลิปต้องถ่ายหน้าคนนะครับนะครับก็มีท่านผู้ชมคนหนึ่งนะครับบอกว่าจะฟ้องพรบอะไรนะครับผมไม่แน่ใจนะครับคือผมไม่ได้ทําให้ท่านใดเสียหายนะครับไม่ได้เอาไปประจานหรือว่าไปทําให้ท่านเสื่อมเสียนะครับท่านผู้ชมก็แจ้งให้รู้ก่อนนะครับให้ความเห็นใจของคนทําคลิปด้วยนะครับบางทีสวัสดีครับ โอ้คนขายก็หอมนะครับนี่ขายน้ําหอมนะครับประมาณสักหกหกโมงครึ่งนะครับบรรยากาศกำลังคึกคักแต่วันนี้มันไม่มืดเท่าไหร่นะเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับ i am know